สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube มนโอม ลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ ลุงพลขอบคุณกำลังใจทุกๆดวง ทุกๆท่านทั่วโลกที่ได้ส่งกำลังใจมาให้กับลุงกับป้า ขอบคุณช่อง YouTube ที่ได้มาให้กำลังใจหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารเมื่อวาน ขอบคุณช่อง YouTube ที่อยู่กันมา ขอบคุณทุกๆช่องที่เดินทางมาและไม่ได้เดินทางมา เป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆในยามที่เราต้องการกำลังใจ ซึ่งเป็นภาพที่อบอุ่นมากเมื่อวาน จาก YouTube ที่พยายามสื่อสารนำเสนอข่าวสารต่างๆ ผ่านช่อง YouTube ช่องเล็กๆ หรือช่องใหญ่ได้รับรู้ข่าวสารที่เป็นจริง ไม่มีการตัดต่อหรือเรียกว่าไม่ได้เมค เป็นข่าวสารที่ทันทีทันใดไม่มีการปรุงแต่งให้เป็นอื่น พอถ่ายเสร็จก็ลงช่องเลย ก็อยากจะขอบคุณจากใจ ที่ยูทูบเบอร์ที่อยู่ในกลุ่มของลุงกับป้า แล้วก็ที่อยู่ต่างๆ ทั่วประเทศทั่วโลก ที่ให้ความสำคัญกับคดีนี้อย่างไม่ลดละ เพื่อให้ลุงกับป้าได้รับความยุติธรรม เมื่อวานก็เห็นแล้วว่าการสืบพยานปากแรก คือแม่น้องชมพู่ หลังจากสืบพยานถึงสี่โมงเย็น แม่ชมพู่รู้สึกอ่อนเพลีย เบิกความต่อไม่ไหว ก็เลยต้องเลื่อน ออกไปเป็นวันที่ เก้า สิงหา ตลอดเวลาอยู่กับทีมงานทนาย สำนักงานกฎหมายธรรมรังสี นำโดยท่านสุรชัยชินชัย พร้อมทีมงานทนายทุกๆท่าน ทำงานแบบรอบคอบ ทุกๆเรื่องทุกๆอย่าง ลุงกับป้าก็ทำตามคำแนะนำของทีมงานทนายทุกๆเรื่อง มีการปรึกษาในประเด็นที่ลุงกับป้าสามารถสื่อสารกับทีมงานทนาย รู้สึกอบอุ่นที่ได้ทีมงานทนายที่มีมิตรภาพที่ดีกับลูกความไม่ถือตัวพูดคุยได้ทุกเรื่อง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ตาชาญกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับ เอฟ ซี บอกว่าตาชาญพยายามอย่าสร้างปัญหาให้ลูกสาว ตาชาญตอบว่าไม่ได้สร้างปัญหาให้ใครเด้อ ตาไม่อยากจะพูดเป็นหลักเป็นการ ตาพูดเป็นนะ เป็นหลักเป็นการ แต่พูดไปแล้วมันลำบากใจพูดไปทำไม พูดเล่นดีกว่า จะไปทำอะไรกับชีวิตคนเรา ถ้าคุยสนุกสนุกไปน่ะ มันก็ดีนะ ไม่ต้องคิดเรื่องยากๆ แฟนคลับบอกว่า เพราะความไม่ระวังของตานั่นแหละ ถึงทำให้ตาไม่ได้อยู่กับยาย ตาต้องระวังคำพูดของตัวเองด้วย ป้าแตนรักพ่อรักแม่ ไม่อยากให้พ่อแม่แยกทางกัน เข้าใจดี ใครเล่าอยากให้พ่อแม่แยกทางกัน ขนาดตาก็ไม่อยากแยกทางกับยายเลย เรารักกันมาตั้งหลายปีเนาะ แฟนคลับบอกว่าทุกคนที่มีเหตุผลของตัวเอง ตาชาญตอบว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง ความคิดไม่เหมือนกัน ต่างความฝัน ต่างความคิด ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ตาชาญกกอก โดยตาชาญได้พูดไว้ดังนี้ครับ ตาชาญชี้แจงว่าตาไม่มีอะไรกับเมโกะ จริงๆสาบานก็ได้ ขอฝากนะครับ คนที่เข้าใจผิด เอฟ ซี ที่เข้าใจผิด ครอบครัวตาที่เข้าใจผิด ตาขอบอกในไลฟ์ พูดหยอกล้อกับเมโกะ เอฟ ซี บางคนอาจจะหมั่นไส้ ตาก็นิ่งอยู่นะ ตาไม่มีอะไรกับเมโกะนะครับ เขาเคยเป็นแอดมิน ตามาหลายปี คนมาเข้าใจผิดกันไปหมด โดยเฉพาะครอบครัวตานี่แหละ ตาก็อธิบายแล้วอธิบายเล่า คนรู้จักกันธรรมดา แต่บางครั้งเมโกะอาจพูดเกินเลย พูดเลยเถิด เกินกว่าความรักธรรมดา ครอบครัวตาเลยไม่เข้าใจ โดยเฉพาะยายตา ตาก็ได้อธิบายให้ยายฟังแล้ว แต่ยายยังไม่เข้าใจ ตาหมดคำที่จะอธิบายให้ฟังแล้ว ถ้าหากหมั่นไส้ก็แล้วแต่ใครแต่มัน เมโกะเขาแค่มาทำคอนเทนต์เฉยๆ ครอบครัวตาก็หมั่นไส้โกรธโดยเฉพาะใคร ยายก็ไม่ดีเท่าไหร่ ก็ครอบครัวจะรักกัน กลับมาแตกแยกกันก็หนักอีก ตาไม่อาจจะห้ามน้องเขาในไลฟ์ ตาก็ปล่อยไป เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป ยายดูไลฟ์สดเมื่อวานที่ตาไลฟ์สดอยู่ ยายเล่นโซเชียล พอตาลงไลฟ์ ยายก็โทรมาหาตาเลย โทรมาก็บอกเลิก ตาหมดคำจะอธิบายแล้ว ไหนๆเราก็ห่างกันมาแล้ว เขาก็แค่ทำคอนเทนต์ ว่าเขาก็ไม่ใช่ลูกเมียตา บอกให้เขารู้ยังไม่เชื่อ ไหน เมื่อไม่เชื่อใจกันก็พอ ตาก็สงสาร ยายนะ ที่โทรมาเมื่อวาน ไม่เคยเห็นยายร้องไห้เลย แต่ยายเขาไม่เข้าใจเรา ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook ลุงพลชัยพลวิภา เอฟ ซี คุณโซดาน้ำได้โพสต์บทความที่ชื่อว่า เมื่อคนบ้าอยู่รอบๆตัวเรา ซึ่งคลิปนี้เป็นตอนที่สาม มีข้อความดังนี้ หรือเพจที่ควรจะแชร์ความรู้ทางด้านกฎหมาย แต่เนื้อในกลับมีแต่โพสต์ที่ประจานด่าทอสามีภรรยาคู่หนึ่ง ครั้นเมื่อลองคอมเมนต์เข้าไปปรึกษาข้อข้องใจทางด้านกฎหมาย กลับได้รับคำตอบที่แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเอง เมื่อผู้ที่เป็นแอดมินได้พิมพ์ตอบเม้นต์ ดังกล่าวกลับมาว่าตั้งใจจะเข้ามาป่วนเหรอ ถ้าอยากจะรู้เรื่องกฎหมายล่ะ ก็นะ ให้พิมพ์เข้าไปถาม ในช่องหัวหน้าเผ่าของเมืองโน่น ว่าแล้วผู้ที่คอมเมนต์เข้าไป ถามหาหมูในกรงหมาอย่างผมก็ถูกแอดมินผู้มีใจที่กว้างใหญ่ราวกับ มหาสมุทรแอตแลนติก ง้างเท้าถีบจนกระเด็นกระดอนออกจากกลุ่มไปตามระเบียบ คงเหลือไว้แต่สมาชิกที่จงเกลียดจงชัง สองสามีภรรยาคู่นั้น และในที่สุดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับเพจดังกล่าวก็คือ จากจำนวนสมาชิกทั้งสิ้นเกือบๆจะ สี่พัน คน แต่มีสมาชิกที่กดไลค์ให้ในแต่ละโพสต์แค่หลักสิบ หรือ อย่างเก่งที่สุดก็แค่ร้อยเศษๆเท่านั้นเอง และนี่ก็คือที่มาของ ความตกต่ำที่เกิดจากน้ำมือของแอดมินที่ป่วยจิต ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook ลุงพลชัยพลวิภา เอฟ ซี โดยคุณโซดาน้ำได้โพสต์บทความที่ชื่อว่า เมื่อคนบ้าอยู่รอบๆตัวเรา ซึ่งคลิปนี้เป็นตอนที่สองมีข้อความดังนี้ครับ หากคนปกติธรรมดาแบบเราๆเผลอทำในสิ่งที่เลวร้าย เราก็ย่อมจะรู้ตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีใครมาเตือนว่าเรากำลังทำในสิ่งที่ขัดต่อกฎเกณฑ์อันดีงามของสังคม ส่งผลให้ภายในใจลึกๆของเราในขณะนั้นย่อมจะเกิดความกังวลและนึกวิตกฟุ้งซ่านไปต่างๆนานา เนื่องจากเกรงว่าอาจจะมีใครที่รู้เท่าทันความคิด และสิ่งที่เรากระทำซึ่งต่างจากคนที่กระทำเรื่องเลวร้าย ที่มีสภาวะทางจิต เพราะพวกเขาจะไม่นึกเกรงกลัวเลยว่า จะมีใครที่ ล่วงรู้เนื่องจากพวกเขา ได้สะกดจิตตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวไปแล้วว่าตนเองได้กระทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามแล้วทุกประการ ด้วยเหตุนี้เองคนกลุ่มนี้ จึงมีพลังทำงานทำลายล้าง ที่มากมายเกินกว่าคนปกติ เพราะพวกเขาสามารถที่จะทำความชั่วได้โดยไม่รู้สึกผิดหรือเกรงกลัวอะไรเลย มิหนำซ้ำยังรู้สึกยินดี กับความพินาศย่อยยับของบุคคลที่ตนเองเกลียดชัง เช่นทำทุกวิถีทางที่จะรังควานกลั่นแกล้งบุคคลที่อยากจะอยู่อย่างสงบ เพราะไม่อาจจะเก็บงำความริษยาอาฆาตเอาไว้ได้ อีกต่อไป จนถึงกับตาลีตาเหลือก ไปเดินถ่ายคลิปเศษขยะในพื้นที่ของคนอื่น ทั้งๆที่ทีมช่างยังไม่ทันจะลงมือเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อย เนื่องจากติดภารกิจที่ต้องเร่งมือในการทำงานใหญ่ให้เสร็จลุล่วง แล้วในที่สุดผลลัพธ์ที่เกิดจากความอิจฉาแบบไม่ดูตาม้าตาเรือก็คือ ฝ่ายที่ถ่ายคลิปเพื่อหวังประจานและกลั่นแกล้งเขา กลับเป็นฝ่ายที่ถูกสังคม ให้คำจำกัดความการกระทำครั้งนี้ว่าเป็นการกระทำที่มืดบอดทางปัญญาที่สุดในรอบหลายๆเดือน